สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำต้มยำปลากระป๋อง กินกันนะครับ ปลายเดือนแล้วนะครับ ต้องต้มยำปลากระป๋องกินละช่วงปลายเดือนนะครับ ก็มีตะไคร้นะครับ มีข่านะครับ ก็จะหั่นตะไคร้ก่อนเลยนะครับ หั่นเฉียงๆนะครับ มานี้นะครับ ไคร้นะครับ ข่านะครับบางๆ ข่าบางๆพอ ใส่น้ำประมาณ600มวลนะครับ แล้วก็มีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดนะครับ มีหอมแดงนะครับพริกแห้งนะครับ รอน้ำเดือดนะครับ นี่น้ำเดือดนะครับเมื่อกี้ผมใส่น้ำปลากระป๋องแล้วครับ ก็จะมีพริกแห้ง หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับรากผักชี เมื่อกี้นะครับไม่มีขาตั้งกล้องก็เลย ใส่ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ใส่มะเขือเทศไปแล้วนะครับ เหลือมะนาวนะครับ รอได้ที่สักพักก็เลยรอมะนาวเนาะ นะครับ ใส่ที่แล้วนะครับ ใบกะเพราเลยนะครับนี่ ทานไม่ได้เลยใบกะเพราเด็ดเลยครับใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ปิดไฟนะครับ หยิบมะนาวใส่เลยครับ มะนาวหนึ่งลูกนะครับ พริกนะครับ โรยไปนะครับ หอมผักชี ใส่เลยครับ เรียบร้อยครับ คนไหนครับ ชิมดูนะครับ อร่อยมากครับ เมนูวันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับต้มยำปลากระป๋องนะครับ น่าทานไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับต้มยำปลากระป๋องนะครับ ก็พร้อม ทานได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ